โครงการบ้านเอื้ออาทรเป็นหนึ่งในคดีสำคัญที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติดำเนินการสอบสวนต่อจากคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงได้มีมติชี้มูลความผิดนายวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมจำเลยอื่นๆรวม สิบสี่ คนกรณีทุจริตเรียกรับสินบนจากบริษัทพัทยาจำกัดผู้รับเหมาโครงการบ้านเอื้ออาทรผ่านบริษัทและลูกจ้างบริษัท President Trading จำกัดจำนวนเงิน แปดสิบสองจุดหก ล้านบาทกระทั่งวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำพิพากษาของศาลฎีกาในชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคือให้จำคุกนายวัฒนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รวมความผิด สิบเอ็ด กระทง กระทงละ เก้า ปี รวม เก้าสิบเก้า ปี แต่คงจำคุกจริง ห้าสิบ ปี ในส่วนของคดีแพ่งซึ่งก่อนหน้าศาลได้มีคำตัดสินให้นายวัฒนาร่วมกับจำเลยที่ สี่ จำเลยที่ หก และจำเลยที่ แปด รวม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทนั้น ก็ให้มีการยึดเงินซึ่งระบุว่าเป็นสินบนอีก แปดสิบเก้า ล้านบาท โดยจะต้องชำระเงินจำนวนนี้ภายในระยะเวลา สามสิบ วัน มิฉะนั้นจะต้องชำระดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ในเรื่องนี้ปัจจุบันนะครับเรามีการเสนอมาตรการรวมทั้งมีข้อแนะนำต่างๆในการระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องกรณีที่เอกชนนะครับให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่รัฐโดยกฎหมายปปชนะครับได้มีการปรับปรุงแก้ไขเอาผิดกับบริษัทหรือตัวแทนของบริษัทนะครับที่ไปให้สินบนโดยบริษัทจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบอาจจะต้องเอ่อถูกปรับสองเท่าของจำนวนมูลค่างบประมาณนะครับที่ท่านได้รับหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ
คดีทุจริตเรียกรับสินบนจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากการดำเนินการของภาครัฐมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ ทำให้การทุจริตและคอร์รัปชันทำได้ยาก และมีโอกาสสูงที่จะถูกตรวจพบและลงโทษ และการตัดสินคดีที่มีความรวดเร็ว เด็ดขาด เพื่อให้การกระทำทุจริตเป็นสิ่งที่ได้ไม่คุ้มเสีย กมลวรรณ โกวิทวงศารายงาน